สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านพักที่ภูเก็ตนะครับ คือตั้งใจจะมาหาวิวถ่ายรูปสวยๆนะ แต่ว่าหน้าบ้านพักเรามันเป็นโขดหินเยอะแบบนี้เลย อยากเจอชายหาดขาวๆบ้างแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่กันดีกว่า
พอ search หาได้แล้วก็ไปกันเลย
แต่เดี๋ยวรอแฟนผมแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะ เออเห็นกระจกเป็นไม่ได้เลยคนเนี้ย จะแต่งอะไรกันนะกันหนา จะไปไหม ถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะไปเองแล้วนะ แน่ ยังอีก ยังอีก สักทีดีไหม
ฮะ
ไปโบกรถให้หน่อย เออ แค่นี้เปล่าหรอก ผมปิดกระจกเธอไม่ได้ยินหรอก <laughs> ผมบ่นคนเดียว ใครจะไปกล้าหือกับเมีย ใกล้จะถึงแล้วทุกคน นี่ไงหาดกะลน โอ้ ทะเลขาว
เดี๋ยวขอเดินลงก่อน
หาดทรายขาวมาก อืม เป็นไงทุกคนสวยไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เดี๋ยวขอไปจองที่นั่งพักก่อน
ณ จุดจุดนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูกันไปยาวๆเลย สดชื่น
ไม่ถ่ายนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนู่น
กำลังฟินเลยโดนไล่อีกแล้ว
แล้วเธอก็สั่งการจัดฉากเองทุกอย่าง มีชัตเตอร์อยู่ที่มือสบายจริงๆ
ทุกคนผมว่าผมโดนเอาคืนแล้วแหละ ทั้งแขนทั้งเท้ามาเต็ม ถ่ายไปเรื่อย เอิ่มดันหน้าสกุเบี้ยวเลย สมใจเธอแล้วเธออยากกินกาแฟอีกก็ต้องพาเธอไป พอพักกินกาแฟแป๊บหนึ่ง เธอบอกไปกินที่รถ เธอบอกเธอหิวข้าวแล้วพาไปกินในเมืองเนี่ย โอ้โห ดูหน้ายังไม่ได้ดื่มสักอึก
ไปอีกแล้ว แต่ก็ต้องตามใจเธอนะ ขับออกมาประมาณสิบนาที ใกล้ถึงร้านแล้วทุกคนแต่รถติดมากเลย ถนนที่นี่เขาเป็นวันเวย์ด้วยนะ จอดรถแล้วลงเดินดีกว่ามั้ง แต่พอลงมาเดินเสือกโล่งครับ แต่ก็ใกล้ถึงร้านแล้วแหละ แป๊บเดียว เดินแป๊บเดียว เมืองแถวนี้เขาออกวินเทจนะทุกคน ก็ดูสวยไปอีกแบบนะ อ่ะ ถึงร้านแล้วตู้กับข้าว เขาบอกว่าถ้ามาภูเก็ตต้องมาร้านนี้เลย
เราโชคดีนะได้คิวแรกๆเลย ปกติมาต้องจอง มาถึงขอสั่งน้ำผลไม้ก่อนเลยหิวน้ำมาก นี่เนื้อมะพร้าวนะทุกคนมาเป็นเนื้อเลย
แดกเรียบ
อันนี้ก็ไม่เหลือ เมนูที่สั่งคือยำกุ้งสด ตามด้วยใบเหลียงผัดไข่ เกลี้ยง ยำสามกรอบก็มา อันนี้ signature ของร้านเลยหมูฮ้อง โอ้โห คนไม่ชอบมันเลื่อนผ่านไปเลยนะ ต่อไปก็จะเป็นโรตีกรอบแกงเขียวหวานไก่
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยสมชื่อทุกคน เดี๋ยวเราไปแวะซื้อของฝากกันก่อนนะ เดินมาเรื่อยๆ ผ่านมาแป๊บเดียวเธอจัดให้เต็มมือผมเลย ไปกลับบ้านได้ เดี๋ยวขับรถกลับแป๊บนึง
เหนื่อยเหมือนกันนะไปกลับก็ขับรถเป็นชั่วโมงอยู่ ขอนั่งพักแป๊บ ขอแอคถ่ายรูปสักสองสามรูปก่อนนะ
แล้วเธอก็เดินมาบอก ฉันหิวข้าว ตายกูตาย เพิ่งกินไปหยกๆมาอีกแล้วเหรอ เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันทุกคน